มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดผักกาดดองใส่ไข่กันค่ะ มาค่ะ เรามาผัดผักกาดดองกันน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ ใส่กระเทียมคนไปเรื่อยๆ กระเทียมใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ผักกาดดองเลยค่ะ ผัดผักกาดของเราใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ไข่เลยค่ะ
เป็นโลกมนุษย์อีกแล้ว ทั้งประชาชนตาดำๆคนพิการ
ใส่ไข่แล้วยีเขาให้ทั่วกันนะคะ
ที่ถอดชุดออกมาแล้วก็ทำงานเหมือนกับโลกมนุษย์โลกแค่สองด้วยอะค่ะ
ใส่ไข่แล้วปรุงรสเลยค่ะ ผักกาดดองเขาจะมีความเปรี้ยวความเค็มอยู่แล้วนะคะ การเค็มเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่แค่น้ำตาลกับชูรสค่ะ ผัดผักกาดดองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟกันค่ะ
ที่เป็นบ้านสาม
มาค่ะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้ผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ